คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง <laughs> ทำไมต้องเล่นด้วย หน้าฉันอาจจะตลก <laughs> ฉันให้ดู อะไร ฉันให้ดูอะไร เรื่องฉันเป็นเด็กดี เข้าใจไหม ลูกฉันเป็นเด็กน่ารัก ฉันให้ดูอะไรนะ น่ารักมาก เลี้ยงตัวเดียวก็พอ นี่ฉันบอกให้มันเลี้ยงยาก เลี้ยงตัวเดียวไปก่อน หลายครั้งที่คิดจะซื้ออีกตัวเพราะเงินหมดทุกทีอะไม่เคยคิดได้ ไม่เคยมีได้เลยสองตัว ตัวเดียวก็พอ อย่าไปแยกลูกมันเลย อย่าไม่มีผัวนะ เดี๋ยวผัวไม่มีนะ <laughs> เด็ก พวกแกอาจจะไม่เข้าใจชีวิตหนูทดลอง <laughs> แต่ฉันเข้าใจมัน <laughs> ฉันจะเคยสังเกตมันอยู่ตลอด แต่ว่า มันไม่ฉลาด มันไม่เป็นเด็กดีเหมือนชูก้าไกโด ชูก้าไกโดเป็นเด็กดี คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง <laughs> ยากปะ ร้อนเหรอ น่ารักจังเลยครับ อาจจะสัญญาว่าเราจะไม่แกล้งน้อง เพราะว่าน้องเจ็บ น้องตัวเล็ก น้องไม่ทำน้อง กิจิโกกิจิโกจุจุ กิจิโกกิจิโกถ้ามีเงิน มันก็จะกินทุกอยู่ มาเนี่ยนี่ก็ชอบ อันนี้ก็ชอบ หลายแท่งแล้ว ชอบนะ หอมนมใช่ปะ ไม่ใช่หมายถึงว่า อาบได้ตั้งแต่อายุกี่เดือนคะ ใช่ปะ มันไม่ใช่ว่ากี่เดือนคะแบบนี้ มันเป็นประมาณว่าถ้าเหม็นก็ต้องอาบ สำหรับแบบว่ากลัวป่วย <laughs> แต่ กำหนดได้ก็โตแล้วอ่ะเด็ก เราอาบน้ำมันตอนไหนวะ4 เดือนมั้งประมาณช่วงที่กินอาหารที่เป็นอาหารแบบว่า ชูก้าไวโตอ่ะ <laughs> ได้แล้วอะแต่ก็ต้องดูอีกอะ